006
ถามเธอเลือกใคร ก็ออกอาการลังเล
เขาขอไลน์อ้ายขอลา ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากมนแคนแก่นคูน
สวัสดีศึกษาทุกท่านในวันนี้ เรามีความยินดีที่เกษียณ เราจะพากันทางเดินกินลิติน กินคาเฟอินดี้เสื้อสีไร สนนิยมขอชื่นชมนางสุเทพ ผู้กอบเก็บเซฟไว้ที่นางสี โรคไมเคิลไมเกรนมันไม่ดี แต่เรามีแพรรี่ชูดที่สุดงาม ส่วนคุณป้าสุภาพสุดปลาบปลื้ม ไม่เคยลืมชอบถ่ายขึ้นเซลฟี่ รวยน้ำจิต น้ำใจและไมตรี สร้างสิ่งดีเพื่อน้องๆกันทุกคน เกษียณไปขอให้ใจเป็นสุข ใช้ชีวิตกับยุคสมัยไม่หมองหม่น ปลูกผักปลูกต้นไม้ในใจคน พัฒนาเอกชนให้คนลือ นางสีแต่ง
เฝ้าส่งไลน์พายรักฝากให้เธอ กดจากเบอร์เงาเงาผู้สาวบ่อ่าน พิมพ์ข้อความบอกเหตุผลบนทางผ่าน กับเหตุการณ์สะดุดช้ำคำว่าเรา เริ่มจากเขาผู้นั้นผ่านเข้ามา อ่านแววตาหวานหวานเหมือนมนต์เป่า ลุ้นให้เธอบ่เล่นด้วยก็สวยคือเก่า เธอให้เขาเพิ่มเป็นเพื่อนเหมือนเป็นใจ